บแหละ
ใช่ไหม
ใส่น้ำปลาร้าหน่อย
ใส่น้ำปลาร้าใส่ข้าวคั่ว
อืม
มันได้เอารังผึ้งมาจากไหน
ขึ้นน้อง
ไปซื้อเอาที่สวนนู่น
นะ
ขึ้นสวนเอา
ใส่น้ำปลาร้าข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นใช่ไหม
จ้ะ
น้ำปลาร้าข้าวคั่วพริกป่น
ถั่ว
ได้ขายของมา
ใส่หมูหน่อย
แล้วต้องใส่หมูด้วยเหรอ
ใส่หน่อย
ใส่หมูหน่อยนึง
อืม
หมูรวน
หมูรวนแล้วเรียบร้อยสุก
แล้วก็ หน่อไม้สุกที่เราเผา
หน่อไม้ต้มเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ปรุงน้ำพริก
เออปรุงน้ำพริก
ชูรสเหมือนกับทั่วไปแล้วก็หอมๆหน่อยนึง
เออใส่หอมหน่อยผงชูรสซะหน่อย
ไหนยอด
ชูรสหน่อยนึง
อืม
ซุปหน่อไม้ครับผมสูตรซุปหน่อไม้
ยอดอันเนี้ยกะ
จำไว้ก่อน
<laughs> จำไว้ก่อนค่ะ
จำไม่ค้าไว้ก่อนเดี๋ยวได้ทำเอง
แม่นเหรอ
จ้า
ซุปหน่อไม้แซ่บ
เรียกสีเห็นตั้งหากเออเอาไป
ผักก่อน ผักอยู่ข้างใน
ใส่ผักด้วยเหรอ
ใส่ผักด้วย
ผักนี่ต้องเป็นหอมชี
มัน
<coughs> หอมไปเรื่อย อ่า นี่ก็ได้นี่ผักแพรว
ไอ ผักแพรว
อ่า
ผักแพรว
มันจะหอม
หอม อันไหนเรียกไปเรื่อย
ไปเรื่อยนี่นี่ไปเรื่อย
อันนี้นี่อ๋อ บ้านผมเรียกอะไรวะหอมเปรย์บ่วะ
อ่า หอมเปอร์
โอ้ยไม่ต่อไหน
หอมเปรย์หอมเป
อันนั้น15 บาทหอมเปอร์
หอมเปอะหอมเปอะ
หอมป้อมเปอร์
นี่ก็เรียกใบเลื่อย
หอม
หอมใบเลื่อย
มันกับบ้านเขาห้อง
ชีไปเรื่อย
ขอบมันจะเป็นแหลมๆไหมมันใบเลื่อย
คนเมืองกับห้องนั่นแหละ เออ
นั่นนะ
บ้านเราก็ร้องหอมป้อมเปอร์นั่นแหละแต่ว่าภาษา
ภาษากลางเรียก มันไปเลย
บ้าน
กลางเขาเลือกเออ
คนเมืองห้องพัก ป้อม
คน
ผักชี
เปอร์
ผัก
อีสานเรียกหอมเปเปเลย
หอมไปเลย
หอมเป
มันเปแบนๆนะเปคือแบน หอมเป เอ้าภาษาไหนเรียกอะไรนะเมื่อกี้หอมเปอ
หอมเปอร์
มาคล้ายๆผมหอมเปอ
หอมเปอร์เออหอมเป
หอมเปอ๋อแต่ภาษากลางเรียกใบเลื่อย
อืม
หอมเนาะ หอมข้าวคั่วป่ะ น้ำลายแตกแล้ว
เอาปลีกเลยเหรอ
มันไม่เผ็ดนะต้องเผ็ดหน่อยเนาะ
ต้องเผ็ดหน่อยนึงนะ
ส้มนี่เนาะ มันรับ มาแล้วมั้ง
แต่หมูนี่ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหม
ไม่ใส่ก็ได้
เพราะว่าเห็น
เพราะบางคนไม่ใส่
แม่ซุป ไปกินก็ไม่มีหมูนะเลย
เอามันวิตามินนิดหน่อย
และอันนั้นเหรอ
มันก็จะอร่อยนะครับ
เนี่ยเว้ยอันนี้เท่าไหร่
สีสัน ซุปหน่อไม้
ไหน อันนั้นก็10 บาท
10 บาท
ซุปหน่อไม้
เอาถุงใหญ่ใส่แกมด้วย
5
น่ากินมากเลย หอมๆครับพี่น้องซุปหน่อไม้
เนี่ยใส่ที่ก็หมูนี่ใส่
ซุปหน่อไม้เหนือแต่ว่าหอมอร่อย พิถีพิถันมาก
พอแล้วบอกเอาเตี้ยบอก
หอมหอมหอม
หอมหอมไหม
ใส่ถุงง่ายไม่ได้รู้
แซ่บๆครับ
ท่าน
ร้านนี้รับประกันความแซ่บ
3 6
ป้าให้มาเป็นกระติบเลยเหรอ
ไม่
60
เดี๋ยวพ่อเอาใส่
อันนี้อีก
ให้ไปถังนะ
ถุงให้
20เป็น80
ครับโอ้เสียดาย
ไหนถุง
เสียดายกิมสิ
ชิมกัน
เค็มไหม
เนื้อแซ่บเลย
80 บาท
สุดยอด
สุดยอดให้เยอะด้วยนะเนี่ย
กินกับข้าวเหนียว
ให้เยอะนะเนี่ยเอาถ้วยไปไหม
หอม หอมทะลุเลย
ฮะเอาถ้วยไปไหม
อะไรนะเอาถ้วยเอาถ้วยใส่
เอาส้มตำกับ
ครับ
อยากซุปหน่อไม้แล้วก็แกงอีก
อีกอันหนึ่งอะไรแกงอ่ะ3ถ้วย
อืม
ครับ อันนี้แกงส้มอันนั้นซุปหน่อไม้ครับผมนี่
80
สุดยอด
ซุ่มกุ้ง
แกงส้มแกงส้
อ๋อนั่นเห็นอันเป็น
แกงส้มกุ้ง
มกุ้งครับผม
90มันต้องร้อนเนี่ยบวน
แซ่บๆครับผม
เออ